สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับวีอีกแล้วนะคะใน B'fly lifestyle willvyywhy เรากลับมาพบกันนี้เช่นเคยนะคะก็อยู่กันในช่วง willvyywhy Reaction นั่นเองค่ะโดยที่วันนี้นะคะเราจะมาทำการ Reaction นะคะเป็นซีรีส์วายเรื่องใหม่อีกแล้วค่ะทุกคนเป็นเรื่องที่แบบเพิ่งออกมาเลยนะคะกับเรื่อง BITEME นะคะส่งร้อนเสิร์ฟรักนะคะเราจะมาดู Official MV กันแต่เหมือนว่าเขาจะปล่อยออกมา2ตัวแล้วมั้งคะกับ Official MV ยังไงเดี๋ยวก็จะดูทั้ง2ตัวเลยนะคะเพราะรวมกันแล้วไม่น่าจะนานมากนะหรือว่าใครเคยดูเรื่องนี้ก็คือวิไม่รู้ตัวละครเลยว่าเป็นใครแต่ว่าเห็นเรื่องแล้วน่าสนใจนะคะเพื่อนส่งมาก็เลยแบบดูดีกว่านะคะกับเรื่องนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องนึงสำหรับซีรีส์วายที่เข้าในแบบว่าปีนี้ในเดือนนี้นะคะก็ จะเป็นยังไงก็รอติดตามดูใน Official MV นะคะก่อนที่เราจะไปดูคลิป Reaction กันนะคะสำหรับเพื่อนคนไหนนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกและยังไม่รู้จักวีสามารถกด subscribe ให้วีได้นะคะช่อง B'fly lifestyle willvy เลยค่ะโอเคค่ะก่อนไปดู Reaction ขออนุญาตฝากผลิตภัณฑ์เช่นเคยนะคะกับยาสีฟันแฮวอนนะคะเป็นยาสีฟันสมุนไพรธรรมชาติมีส่วนผสมของสมุนไพรถึง9ชนิดตัวนี้เคลมเรื่องกลิ่นปากมากๆนะคะและที่สำคัญนะคะ ใครที่มีปัญหากลิ่นปากที่วีแจ้งไปนะคะสามารถแบบว่าซื้อนำไปใช้ได้เลยก็คือตัวนี้จะตอบโจทย์มากๆเลยนะคะถ้าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถทักเข้ามาสอบถามได้ใน IG Lifestyle Willvy Shop นะคะโอเคค่ะวีไม่พูดเยอะนะคะเราไปดู Reaction ค่ะ Official MV ของเรื่อง BITEME ส่งร้อนเสิร์ฟรักได้เลยจ้า
BITEME
ดูเรื่องนี้น่าจะหิว
ยังไงนี่มันก็ไม่ได้มีคุณสมบัติของความเป็นเชฟอยู่แล้ว
นี่เล่นอีกแล้ว
เป็นได้แค่เจ้าของร้านอาหารธรรมดา
ที่เล่นภาษาไทยอ่ะแล้วชอบเล่นบทดูถูกชาวบ้านอ่ะ
เสิร์ฟได้ครับ
เชฟคะออเดอร์ BITEME ยังไม่ได้เลยค่ะ
อ้าวสนิทเล่นด้วย
ขอโทษครับ ผมลืมครับ
ข้าวผัดแกงเขียวหวานไก่สูตรพิเศษจากร้านอิ่มเอื้อ
ผู้ชายใหม่แต่ว่าน้องคนนี้เคยเล่นเรื่องไอ้นี่บังเอิญรัก
ถ้าน้องBITEMEคนนั้นมาอีก บอกผมนะครับ
คนไหนคะ
คนที่พี่จะกินเขาอะ
ของหนูค่ะเชฟ
แม่ครับ เอกขอกลับทำอาหารที่บ้านได้ไหมครับ
แม่ส่งให้เอกเรียนสูงสูง
คุณแม่ได้คนนี้เลยอ่ะเลิศ สุดยอดฝีมือเลยอ่ะการเล่นเลยคนเนี้ยละครอ่ะ
เชฟคะ
ทั้งละครทั้งซีรีส์
น้องไบมีมาแล้วค่ะ
ถูกใจเขาแล้วสิ
ไม่มีน่ารักจังเลยอ่ะ
พี่ตั้งใจจะส่งเอก เข้าแข่งขันในรายการ The Chef
ผมว่า สิ่งที่พี่ทำ พี่ทำเพื่อตัวเองมากกว่า
เอกไม่ได้ขับBITEMEแล้วเหรอลูก
ปู่ม่าน
เหมือนคนเหนือเนอะ
กระซิบรักย่ามั่น
อุ้ย
พี่ได้ยินไหม
ตา
ผมไม่รู้สึกอะไรกับพี่เลย
หนุ่มเหนือแต่เจ้า
พี่เคยคิดกับตัวเองนะ ถ้าพี่แก่ตัวลง
นี่ไงจริงๆด้วยหนุ่มเหนือ
พี่จะไปทำอะไร
หนูลำปางหรือเปล่าจ๊ะ
ที่ไหน
อุ้ยมึงหิวได้แน่ดูเรื่องเนี้ย
แล้วก็กับใคร พี่ได้คำตอบแล้วแหละ
ฉันหิวแล้ว
อุ้ย จบแล้ว
จบแล้ว
ส่งร้อนเสิร์ฟรัก
อะไร
พี่เอื้อชอบกินหมูหรือเปล่าครับ
ยัง ไม่จบ
ชอบนะ
พี่เอื้อ
ชอบเยอะด้วย
เอ้ย
น้องเอกอะ ชอบปะ ชอบครับ ชอบหมู
ชอบพี่แหละ
ชอบพี่
เออ
The Dream and Destiny ฉันชอบ
มันขึ้นในนี่แล้วของวิวแล้วนะ viuoriginal
ใช่ X The Dream and Destiny
เอื้อ
อันนี้กลายเป็นไลน์แมนแล้วเพราะสปอนเซอร์เข้า
เออเนาะเออไม่ใช่ BITEME แล้วอ่ะ เออเนาะ ไปเขาก็เคยดูนะ
สปอน เซอร์เข้าเป็นไลน์แมนแล้ว
อันนี้ อันนี้คือ Official Trailer แบบ Official จริงๆแล้วปะ
น่าจะใช่แล้วแหละ
โอ้โห คุณพระ
โอ้แกงเขียวหวาน
โอ้
หวยเมืองกุ้ง
โอเค
เชฟคะ ออเดอร์น้องไลน์แมนยังไม่ได้เลยค่ะ
กลายเป็นออเดอร์ของไลน์แมนแทนแล้ว
แกงเขียวหวานไก่ สุดพิเศษจากร้านอิ่มเอื้อ ให้น้องครับ
ดี
ก็คนที่พี่จะกินเขาไง
อันนี้พูด
เหมือนของเต้แต่นี่เป็น Official Trailer
แสดงว่าอันนี้คนละอันกันอันนั้นคุยกันในครัวอันนี้คุยกันข้างนอก
อันนู้นก่อนออเดอร์เข้า
ความเก่งในการทำอาหารเหนือกับอาหารไทยของแม่กับ
อุ้ยอันนี้ตอนเด็กด้วยอ่ะ
โอ้ยอาหารเหนือเห็นป่ะเป็นคนเหนือจริงๆด้วยฉันบอกแล้ว
ยาย ไปรวมอยู่ที่ตัวเอกหมดเลย
คุณแม่ดีมากอ่ะคนนั้นเล่นเก่งชอบ โอ้โห
เชฟคะ น้องไลน์แมนมาแล้วค่ะ
เหมือนตัวนี้ทำแก้ใหม่เลยปะหรือว่าทำใหม่
เอกแกงเขียวหวานไก่ต้มข่าไก่ทุกอย่างอย่างละหนึ่ง
ครับเชฟ
คุณถึงเลยนี่เลยอ่ะ
วันแรกที่เราเจอกัน
ครับเชฟ เลยกันมาสเตอร์เชฟอ่ะ
เอกทำให้พี่ประทับใจในตัวเอกมากเลยรู้เปล่า แค่ได้รู้ว่ามีเอกอยู่ข้างๆ
อืม
พี่ก็สบายใจละ พี่ตั้งใจจะส่งเอก
เหมือนงานแต่งเลย
เข้าแข่งขันในรายการ The Chef
The Chef เลยนะ
ผมว่า สิ่งที่พี่ทำ พี่ทำเพื่อตัวเองมากกว่า
เพราะทั้งหัวใจ ของฉันคือเธอ
ก็สวย
แล้ววันนี้เรา
เนาะ
ก็หากันเจอ จากที่ไม่เคย จากที่ไม่เป็นก็เริ่มเข้าใจ ให้ฉันสัญญาตอนนี้ก็ได้จะรักเธอคนนี้เป็นคนสุดท้ายทุกๆเรื่องที่ต้องเจอขอแค่ฉันมีเธออยู่
ไก่ ก๋วยเตี๋ยว
ข้างข้างกัน
อิ่มเอื้อเหรอ
ชื่อร้านอิ่มเอื้อ
มีแบบมีร้านอาหารจริงๆด้วยนะเขาทำเพื่อแบบสำหรับเรื่องเนี้ย
อืม
อ๋อ
โอ
มีปะ
เหมือนทำมาเพื่อเรื่องนี้เลย
้ยโอเคจบเป็น LINE MAN ทั้งหมดชื่อร้านอิ่มเอื้อ
ไลน์แมน
ไม่ใช่ BITEME นะไลน์แมน
สปอนเซอร์เข้าแล้วแต่ยังชื่อยังเป็น BITEME อยู่ไง
คือแบบ มันดูดีมากเลยอ่ะ
Taste Like You
ไม่เคยได้เชื่อจนเมื่อได้เจอ
เพราะเมื่อกี้ตอนพูดเปิดกีบมาใส่ก็เผลอพูดว่าเป็น Official MV เหมือนกัน
ไม่เคยได้รักจนเมื่อได้มาพบเธอ แววตาที่ฉันวางใจมันเปรียบเหมือนโลกทั้งใบของฉัน
สรุปก็คือ mix เลยทั้ง Official Trailer และ Official MV รวมกัน
เธอมาเติ
เออ
มฉันให้เต็ม เธอเท่านั้นที่เล่าความฝันให้กันได้
น้องน่ารักจังเลยเนาะ
เพราะทั้งหัวใจ
มา
ของฉันคือเธอ
มาแบบดูแบบ
จำภาคได้แบบตอนนั้นยังใส่กางเกงนักเรียนสีน้ำเงินอยู่เลยอะกางเกงนักเรียนอะ
แล้ววันนี้เรา ก็หากันเจอ จากที่ไม่เคย จากที่ไม่เป็นก็เริ่มเข้าใจ
อันนี้มาเล่นบทที่แบบเด็ก กับผู้ใหญ่อะไร
มึงแล้วบ้างมุมหน้าน้องขายพีพีเหมือนกันนะ
ให้ฉันสัญญาตอนนี้ก็ได้
เออจริงเหรอเออก็ได้เออเนาะ
จะรักเธอคน
เนี่ยบางมุมแบบบางมุม
ได้อยู่น่ารักน่ารัก
เป็นคน
แบบ
น่ารัก
สุดท้ายทุกๆเรื่องที่ต้องเจอขอ
เฮ้ยแบบตัวจริงดีนะ
แล้วน้องตัวเล็กเล็กเนาะ แล้วดูพระเอกดูตัวใหญ่ๆดูโตโต แบบ
ก็แบบเขาแบบหาพระเอกมาแนวแบบ ผู้ใหญ่อะอบอุ่น
อืม
เออแล้วเป็นผู้ใหญ่ที่ดูอบอุ่นด้วยนะ
เออน่ะ
ใช่จริง
ใช่เออ
ดูผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อ่ะ
โอ้แบบ
เมื่อคำว่ารักที่อยู่ในใจ
หน้าตั้งวัยอ่ะ มันดูผู้ใหญ่จริงๆเว้ยมันดูผู้ใหญ่ที่ดูคูลอ่ะไม่ได้ดูแก่
แต่เธอเข้ามาเปลี่ยน และมี
ใช่
อ่ะ
เธอเพียงคนเดียวที่ทำให้มันมีความหมาย
ดูแบบผู้ใหญ่อบอุ่นอ่ะ
อืม
เพราะเธอเติ
ดูเป็น daddy อ่ะ daddy ที่ไม่ใช่พ่ออะ
ม ฉันให้เต็ม เธอเท่านั้นที่เล่าความฝันให้กันได้ที่ดีมากไปกว่า
เห็นไหมอบอุ่นเห็นไหม
ใช่ไหมแบบเนี่ย
อบอุ่น
เออ
มึงดูดิ
แล้วเขา
อ้า
อะไรอ่ะ
อยากดู
สายตา
แล้ววันนี้เราก็หากันเจอ
ไอ้เต้า ไอ้เต้า ไอ้เต้าพ่อกับเด็กน้อยของเขาดูดิ
จากที่ไม่เคยก็เริ่มเข้าใจ
ทำอาหารเก่งด้วยแบบ
มันดูมีเสน่ห์อ่ะแล้ว
เชฟ
ให้ฉันสัญญา
น้องก็แบบมีสูตรตำรับชาวเหนือจากคุณแม่อยู่แล้วแสดงว่าถ่ายไว้สักพักแล้วเพราะว่าชอบถ่ายช่วงนี้โควิดก็คือถ่ายไม่ได้อ่ะ
ใช่มีเสน่ห์
ฉันมีเธอ
ใช่เราถ่าย
โอ้ยเนี่ยอันนี้ที่แบบเหมือนแต่งงานเลยอะ
อืมชุดเหมือนกันน่ะ
เออ ใช่
กะทิต้องแตกมัน
ค่ะ
Taste Like You อุ้ย นึกถึงซีรีส์วายของต่างประเทศที่เป็นร้านเบเกอรี่เลยอ่ะ อันนี้เป็นร้านอาหาร
เออ
กระซิบรักที่น่านอ๋ออยู่น่านกระซิบรักที่น่านเป็นเรื่องใหม่ๆเนาะที่เราได้ดู มันเหมือนข้าวมันเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะเหมือนข้าวต้มแห้งอ่ะ
ข้าวซอยเหรอ
ข้าวต้มแห้งอ่ะ
ข้าวต้มแห้ง
ไม่ไม่ใส่น้ำเยอะ
ข้างข้างกัน
โอ้ยหวานหมดแล้วอาหารอ่ะ
มึงกูว่ามันต้องมีดราม่าเรื่องแบบว่าส่งตัว
โอ้ย
อ่ะ
เองแข่งไม่ได้ก็เลยส่งน้องแข่งอย่างนี้ป่ะทำตามความฝันของเขาอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะ
มันต้องมีประเด็น
เฮ้ยต้องได้อ่านนิยายเขาอ่านนิยายเรื่องนี้ไม่จบเลยอ่ะ
ไปอ่านให้จบนะว่าทำเหมือนเปล่า
เพชรไปให้จบแล้ว เพชรไปให้จบแล้วนะนี่ฉันเป็นคนเสนอ
โอ้ยสุดยอด
ฉันเสนอเรื่องอะไรวะฉันเสนอเรื่องผมกับผีเหรอไม่ดิแพ้ก็เสนอป่ะผมกับผี
ไม่รู้เลยเรื่องเนี้ยหมวยพูดพูดไป
เออบวยพูดบวยพูดแล้วพูดอีกต้องดูต้องด
เออู
ต้องให้เครดิตเขานิดนึงนะคะ
เออ อืม
อ่ะมาพูดรวมๆแล้วกันเนาะทั้ง trailer อัน
เรา react สามอันเลย
ทั้งสับ trailer อันแรกตั้งแต่เดือนเมษามันก็เป็นเหมือนแบบตอนนั้นยังไม่ได้มีอะไรอ่ะเหมือนแบบ ยังเป็น BITEME ยังเป็นแบบ
มันเป็นเหมือนแบบ pilot อะ
เออสั้นๆ2 นาทีก่ว่าแต่ทุก
ใช
dialogue อ่ะมันถูกมาโยงอยู่ใน official trailer อันที่สองนะแต่แค่เปลี่ยน
คือมัน
ใช้แบบ
ไม่ได้ต่างกันเลยเท่าไหร่
ไม่ต่างเลย
มันแค่แบบสถานที่เปลี่ยน
ใช้ฉากใช้แค่เปลี่ยนแค่ฉากแต่ว่า dialogue เหมือนเดิม
เออ
แล้วก็เปลี่ยนจาก BITEME เป็น
เออ
มี
LINE MAN
ตอนเด็ก
เออมีต
มีตอนเด็กเพิ่มเข้า
เออเออแล้วก็มี
อนเด็กเข้ามามีฉากตอนเด็กทำกับข้าวกับอ๋อใน
มาอีก
trailer อันที่สองใช่ไหมที่ทำกับข้าวอาหารเหนือใช่ไหมกับแม่ที่แม่สอนปะ
Official Trailer อืมอืมอืม
เออเพิ่มอันนั้นเข้ามาบางฉากแต่ก็มีบางฉากที่เป็น dialogue อะแต่ว่าพูดคนละที่กัน แต่ว่าถ่ายเหมือนถ่ายใหม่ปะน่าจะถ่ายใหม่เนอะเพราะเพิ่งลงอะ
เออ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  ใช่
ใช่
อืม
เออน่าจะ
คือแบบ
เพิ่งลงสปอนเซอร์เพิ่งเข้าเพราะว่าตอนแรกก็ไม่ได้เป็นของ
อ่ะ ก็เปลี่ยนจากไบมีเป็นไลน์แมน
แต่สีเขียว
เออเป็นสีเขียวเหมือนกัน
สีเขียวเหมือนกันพอดีเลยอ่ะ
จาก BITEME เป็น
ใช่
LINE MAN แล้วก็ไอ้นี่อีกจากที่ไปเป็นของ The Dream and Destiny ก็มีของ viuoriginal X กับ The Dream and Destiny
ก็รู้ก็ให้รู้ไงว่าแบบว่าฉายที่ไหนมันน่าจะเป็นเรื่องแรกของ
เออ
viuoriginal เลยปะเนี่ยเรื่องเนี้ยเพราะว่าวิวออริจินอลอ่ะ
ที่เป็นซีรีส์วายปะของไทย
ไม่เป็นวายเหรอ
เพราะว่าข่าว ใช่เมื่อตอนแรกอ่ะมันเป็น VTV Original ใช่ไหมแล้วเขาก็วิวอ่ะได้
อืม
เหมือนประมาณได้ข่าวมาประมาณแบบ3 เดือน2-3 เดือนที่แล้วว่าวิวอ่ะจะทำ
อืม
original ของตัวเองให้เหมือนพวกแบบ
อืม
VTV Original Line TV Original อ่ะ
อืม
เอาว่าทำเองจริง
แล้วก็ไม่เห็นเรื่องเนี้ย
ทำเอง
เออมันเป็นเหมือนแบบที่เหมือนฉายแค่ช่องเนี้ย
เท่านั้นไม่มีที่อื่น
เออแล้วฉันก็เป็นคนลงทุนอ่ะวิวเป็นคนลงทุนเออ
อืม น่าจะใช่แล้วแหละ
ซึ่งก่อนหน้าเนี้ยไม่
ๆแต่เคย
รู้ว่า ตัววิวอ่ะได้ทำเรื่องอื่นมาก่อนหรือเปล่าที่เป็นชายหญิงอ่ะ
เคยเห็น แค่หญิงมีเรื่องของพี่คุณอ่ะ
อืม
อ๋อเออ
Official MV อุ๊ยเพลงน่ารักมาก Taste อะไรนะ Taste
เทส
จำได้ไหม Taste อะไร
เอ อแต่
Taste Like You Taste Like
Taste Like You ก็เป็นแบบเพลง
หน้าปกน่ารักอ่ะหน้าปกน่ารักอ่ะ
น่ารักน่ารักทำอาหาร แบบ character
ที่แบบร้านน่ากิน
ฉันชอบผู้ชายแบบนี้
ของ
มาก
อ่ะ
character พระเอกแบบดูแบบ
ฉันชอบผู้ชายแบบ
ดูโต
ใช่ไหมชอบแบบความอบอุ่น
ผู้ชายโตๆอบอุ่นน่ะเขิน
อบอุ่น
เรามี
อ่ะ
ซีรีส์ไทยมีแนวแนวนี้อย่างไรที่แบบเป็นแนวแบบโตๆมีปะ
ยังนะยังไม่เคยเห็นนะ
ของวัยไทย
ก็มีนิทานพันดาวว่าที่พระเอกแบบ 30กว่า
อ่าเออใช่นิทาน
เออ
แต่มันก็
พันดาว
เออเออ
เออแต่มันก็ไม่ได้ดูโตขนาดนั้นนะในตัว character อะในหมายถึงว่าในตัวของนักแสดงอะมันไม่ได้ดูโตไปกว่านั้นอะ
เออเออเออจริงๆยังไม่ถึง30 ไง
ใช่เอิร์ธมันไม่ได้ดูโตขนาดนั้นหมายถึงว่าพอเล่นในเรื่องก็ไม่ได้ดูโตขนาดนั้นอะ
เออ
พอเราไปดูอะ
อาจจะด้วย character มันไม่ได้ออกแนวแบบอบอุ่นขนาดนั้นมันออกแนวแบบขรึมๆอ่ะ
เออเอาน้อง
เออแต่อันเนี้ยแต่พระเอกเรื่องเนี้ยเขาออกแนวอบอุ่น
แต่ว่าอันเนี้ยมันดูอบอุ่นเว้ยแล้วมัน
ใช่
ลุกหน้าตาหุ่นเขามันดูอบอุ่นมากอะ
ใช่
ใช่แล้ว
แบบแชทมาด
เวลาเขามีองนายเอกนะอยากเป็นนายเอก
มัน daddy มากอ่ะมันดูแบบอู้อารมณ์เหมือน
อยากเป็นนายเอก
น่ารัก
เวลา
เป็นเพื่อน
มาก
เขาอ้อนเขาน่าจะแบบ
แม่ได้แล้วอ่ะตอนที่พาไปหาที่บ้านอ่ะนั่นแหละ
ชอบหน้าปกมากเลยอยากโดนอ้อนแบบนี้บ้างอ่ะหน้าปกเอ็ม
ไหนเดี๋ยวโจดิโจ
ฉันอยากโดนอ้อน
เดี๋ยวเออ
อยากเห็น เขาแบบตกลงไปบนไหล่ของมาร์กอะ
อื ม
เห็นไหมเนี่ย
เห็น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 
เห็นไหมเนี่ย
เห็น
เออไปดูก็ได้
แบบที่อ่ะ
ฉันอยากโดนอ้อนมากเลยฉันชอบผู้ชายแบบนี้มากเลย
แล้วเดินตกอ่ะจากพระเอกละ
สรุป
สรุปเรื่องดีนะเราไม่เป็นแม่น้องแล้วนะเราอยากเป็นเมียพระเอก
ถ้าบนไอ้เขินพระเอก อยากเป็นมาร์คเขาชื่ออะไรนะเอกกับเอื้อยกับอะไรนะ
เอื้อกับ
แกเคยอ่านนิยายมานี่
ไม่รู้เอื้อกับอะไรทุกอย่าง
เขาอ่านไม่จบเขาจำชื่อตัวละครไม่ได้หรอกเขาจำได้ว่ามีเรื่อง
ไปอ่านมาให้จบ หนังสือยังอยู่ไหม
เมื่อกี้เขาพูดอยู่พี่เอื้อยเหรอหรืออะไร
เอกเอกนักศึกษาคณะบัญชีชั้นปี3ทำอาชีพเสริมในการส่งแกร็บไบค์ทำอาชีพเสริมในการส่งไลน์แมน
อืม
เชฟเอื้อไม่เคยคิดเลยว่าคนส่งอาหารจะส่งความหวังครั้งใหม่ให้กับเชฟแบบนี้อีกครั้ง หนึ่งคนผู้มีความฝันแต่ขาดโอกาสหนึ่งคนผู้เปี่ยมไปด้วยความสามารถแต่ขาดรสมือ เมื่อกลับมาพบเจอกันความมหัศจรรย์ชวนให้ท้องหิวจึงบังเกิดขึ้น
อืม
อืม
เอ้ยเขาอยากอ่านเรื่องการุณยฆาตเป็นเชฟใช่ป่ะเชฟเอื้อ
เอื้อเอื้อกับเอก
อืม
เออเชฟเอื้อคือพระเอก
เออ เออนั่นแหละเอื้อเอก
เอกคือนายเอก
เอื้อเอกเอื้อเอกเอื้อเอก
โอเคโอเคตามนั้นเลยประมาณนี้แหละคร่าวๆก็เรื่องก็เหมือนว่าถ่ายทำกันที่น่าจะเป็นภาคเหนือน่าจะเป็นจังหวัดน่านมั้งดูจากใน
อืม
official ของ MV เพลงแล้วก็จะมีอาหารนงอาหารเหนือน้องก็เหมือนแบบได้รับการล้ำเรียนทำอาหารมาจากแม่ที่เป็นแบบคนเหนืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนน้องส่งอาหารส่งไปส่งมาอยู่ดีน้องกลายเป็นเชฟเฉยเลยงง
เนี่ยภาพแบบน่ารักมากเลยอ่ะ
อืม อืม
เออ
อะไรอะ
น่ารักอ่ะ
เออ เออเลิศเลิศเนี่ย
อุ้ย
เหมือนเขาสวมให้กันใช่ไหม
ภาพแบบ ใช่มีความแบบมีความเกาหลี
อีกคนนึงสวม
นี่ไงมึง่
ใช
มันคือการเติมเต็มอีกแล้วเติมเต็มให้กันแหละกัน
ไม่ใช่ แบบว่า หมวกเชฟ หมวกเชฟกับหมวกแบบไลน์แมนอะไร
หมก เอ
เออ
อ ส่งไปส่งอาหารไปส่งอาหารมากลายเป็นเชฟแล้วก็ทำอาหารแล้วเหมือนได้ส่งแข่งอะไรสักอย่าง something อาจจะมีเรื่องของความฝันเข้ามาอีก
คือเขาทำเกี่ยวกับอาหารใช่ไหมเขาทำเป็นเชฟอะคือแสงอะมันได้มากเลยนะในความเหมือนเราดูรายการอาหารเชฟอะแสงสี่เขาใช้สีแบบ
อืม ใช ถ่าย
สีออกเหลืองๆอะ
เขาถ่ายดีนะภาพสวย
เออซึ่งมันในร้านอาหารนะมันควรจะเป็นสีนี้เออ
อืมถ่ายภาพสวยมาก
มาทำให้ดูแบบอาหารน่ากินแล้วอาหารอะเวลาเอาอาหารโฟกัสไปอะ
น่ากินมาก
โฟกัสที่อาหารจริงๆ
น่ากินมาก
เหมือนแบบเขา present เรื่องนี้มากเออ present แบบอาหารก็คือแบบอาหารเลยอะ
แต่แบบถ่ายทำสวยมากอะ
ฉันว่ามันคี ย์หลักของเขาก็คือเรื่องอาหารเนี่ยแหละของเรื่องเนี้ยเพราะว่าเขาเป็นเชฟไง
อืม อืม
แล้วมันได้เห็นครัวข้างหลังจริงๆในการทำอาหารน่ะ
อืม เออ
แล้วก็มีการพูดอะครับเชฟ เหมือนในรายการมาสเตอร์เชฟเลย
เออไปรายการ
แบบว่า
The Chef นะ
เออ
The Chef มันน่าจะมีอย่างที่พี่บอกมันน่าจะมีดราม่าว่าแบบพระเอกอ่ะ
เอาความฝันมายัดเยียดหรือเปล่ามายัดเยียดของนายเอกหรือเปล่า
เหมือนเรียกนางเอกมา เออ หรือว่านางเอกจะแนวแบบที่คุณมาไอ้นี่ผมเพราะว่า
ผมมาเติมเต็มความฝันให้คุณหรือเปล่าผมมา
ต้องการของตัวเอง
อ่า
เป
เออ็
นตัวที่เป็น
คุณแบบคุณ
ประมาณเหมือน
สะพาน
หลอกใช้ผม
นิทานพันดาวอ่ะ
เออ
เออ
หลอกใช้ผมเพื่อแบบให้คุณ
เออ
อืม
สมหวังเอง
อืม
ป่ะ
เออเออประมาณนั้น
อาจจะเป็นแบบนั้นแล้วผมไม่เคยรักพี่เลยอะไรไม่รู้ว่าไม่เคยพูดที่น้องพูดไปอ่ะ แล้วมีอันหนึ่งอันแรกอะออนมาที่ไปไหว้อะไรที่ไม่รู้ว่าไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะแม่เอื้อกับป้อ
เออ
อ่า
อะไรนั่นอะเออน่ารักมาก
เออ เออ มันดูมันน่าจะเป็นซีรีส์รักโรแมนติกแหละ
อืม
อบอุ่นโรแมนติกดูแล้วอบอุ่น
น่าดูน่าดูบอกเลยว่าน่าดู
อืม แต่เขาก็ดูจาก teaser เขาน่าจะชอบกันมาตั้งแต่แรกแล้วมั้งสายตาเขาดู
ตั้งแต่วันแรกที่น้องไป
แต่แบบหวานมากอ่ะ
รับของอะน่าจะมีซัมติง
เออสายตาคือหวานมากตอนทำอาหารอ่ะไม่ต้องใส่
อืม
อืม
น้ำตาลก็หวานเชื่อไหม
ก็ เขาบอกว่าอะไรนะประทับใจตั้งแต่แรกอ่ะเขาว่าอาจจะมีเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งวะ
ใช่ที่ประทับใจก็เขาถึง present ไอ้เนี่ยอันแรกเป็นนี่เลยแกงเขียวหวาน
เออ <laughs> รู้แล้วทำไมแกงเขียวถึงหวานรู้แล้ว
หวานจริงๆ
อืม
ฉันรู้แล้ว เออ
นั่นแหละก็น่าเราติดตามน่าจะเริ่มฉายวันที่29นี้เนาะ EP 1
อืมแล้วมาก็เล่น
อืม
เล่นเป็นนายเอกแบบตัวเด่นเรื่องแรก
อืม
ใช่แบบละมุนมากอะแบบคือแบบ
ใช่
น้องได้ขึ้นแท่นแล้ว
เออแบบเขาเรียกอะไรนะพัฒนาการแบบ
อืม
ใช่แล้วดูแล้วเขาเรียกว่าอะไรเคมีกับพระเอกอ่ะ
คนเนี้ย
ดีมากเลยนะ
แล้วพระเอกคนเนี้ยคือเราไม่รู้จักมาก่อนเหมือนเขา
ใช่
ไม่รู้ว่าใครมาจากไหนแต่เขาโอเคเลยนะ
เขาแสดงดีนะ เขาดูอบอุ่น เออเขาดูอบอุ่น
เนี่ยเดี๋ยว ถ้าเรื่องเนี้ยดีอ่ะก็คือเขาอาจจะได้เป็นตัวที่แบบว่าเปิดตัวเลยอ่ะหมายถึงว่าเป็นเรื่องดังของเขาถ้าเรื่องนี้แบบว่าเป็นกระแสอ่ะ
อืมดูเขาสามารถเติบโตไปได้เหมือนในละครแบบชายหญิงได้เลยนะ
อืม
อืมในแบบละครช่องใหญ่อะไรเงี้ย
โอ้
อืม
ก็ต้องรอติดตามไปเพราะว่าตอนนี้ก็มันเป็นถือว่าเป็นซีรีส์วายอีกแนวหนึ่ง ช่วงนะช่วงใหม่ช่วงนี้ที่แบบโควิดไม่ค่อยมีซีรีส์
ใช่ กำไรคนดู กำไรคนดูอ่ะแข่งกันน่าดูซีรีส์วาย
โหแบบ
อืม
สุดๆอะ
ยิ่งทำยิ่งดีนะ บางเรื่องนี่ฉายวันอาทิตย์29นี้
อืม
ช่องวันกูต้องโหลดวิวมาอีกแล้วกู
ฉายช่องวันแล้วก็ไปถ่ายที่วิวใช่ไหมแล้วก็ไป
โหลดเลยแล้วกัน รอ
original ที่วิว
โหลดรอเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้ว
โอเค
รีบ
ประมาณนี้เนอะ
เออ
ทุกคนคะตอนนี้นะคะวิก็ทำการอัดคลิปนะคะ Reaction ค่ะเรื่อง BITEME ส่งร้อนเสิร์ฟรักนะคะทั้ง Official Teaser นะคะคลิปที่1คลิปที่2แล้วก็รวมกับ Official MV เลยในคลิปเดียวกันเนอะเพราะว่ามันเป็นแบบ สั้นๆนะคะแล้วก็เรื่องนี้จะฉายประมาณวันที่29สิงหาคมนี้ตอนแรกนะคะเราก็เลยทำยำรวมทีเดียวกันหมดเลยนะคะในคลิปนี้ก็คือดูแบบมีคลิปสั้นๆรวมกันแล้วไม่ถึง10กว่า รวมแล้วไม่ถึง10นาทีอะประมาณนั้นนะคะแล้วก็ เป็นเรื่องที่น่าดูเหมือนกันเรื่องนี้คือเพื่อนหมวด request มาบอกว่าอยากให้ทำ reaction ก็น่าดูจะมีเกี่ยวกับเชฟการทำอาหารการส่งอาหารอะไรเงี้ยเหมือนว่านายเอกเป็นแบบ LINE MAN แบบว่าส่งอาหารส่วนพระเอกมีร้านเป็นเชฟนะคะก็นั่นแหละน่ารักกุ๊กกิ๊กแล้วเป็นแนวเหมือนรักต่างวัยที่ดูแบบพระเอกดูโตกว่าและนายเอกดูแบบว่าเด็กกว่าอะไรอย่างนี้แต่ก็มีเรื่องการทำอาหารวัฒนธรรมแบบทางภาคเหนือนู่นนั่นนี่อะไรมาผสมผสานก็ดูถือเป็นเรื่องที่น่าดูดีนะคะแล้วก็เป็นซีรีส์อีกแนวนึงแนวใหม่ที่แบบพระเอกดูโตกว่าและนายเอกดูแบบเด็กกว่าแบบเห็นได้ชัดแล้วเหมือนเขา cast นักแสดงมาดูดีดูแบบเคมีเข้ากันดีอะไรอย่างเงี้ยจากที่ดูแบบว่า teaser หรือ Official MV นะคะแต่ว่าซีรีส์จริงยังไม่รู้เป็นยังไงก็รอติดตามกันกับ EP 1 นะคะกับเรื่อง BITEME ส่งร้อนเสิร์ฟรักนะคะโอเคค่ะสำหรับเพื่อนนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะเป็นคลิปแรกและยังไม่รู้จักวีสามารถกด subscribe ให้วีได้นะคะช่อง B'fly lifestyle willvy ค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้วีด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะคะติดตามไว้ด้วยนะคะคลิปจะมีการอัปเดตทุกวันเวลาเที่ยงตรงก็ฝากติดตามด้วยนะคะในทุกๆวันเลยเนาะก่อนจากไปนะคะขออนุญาตฝากผลิตภัณฑ์เช่นเคยนะคะกับยาสีฟันแฮวอนนะคะเป็นยาสีฟันสมุนไพรจากธรรมชาติเป็นออร์แกนิกแบบ 100% นะคะที่สำคัญนะคะอยากรู้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมสามารถทักเข้ามาสอบถามได้ใน IG Lifestyle Willvy Shop นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่นะคะ EP หน้านะคะเป็นEP 1 ของเรื่อง BITEME ส่งร้อนเสิร์ฟรักก็ฝากติดตามด้วยวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย